หนึ่งสองสามเดินเดินเดินเฮ้ยทำใจกดไม่ลงว่ะมันจะช่องไหนวะเนี่ยเอาไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darky Gamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับก็คือกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับอ่ากิจกรรมเก้าช่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่ารีวิวให้ดูว่ามันคุ้มไหมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันมีรางวัลอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเข้ามาดูในตัวอย่างบ่อรางวัลตัวนี้นะครับก็แน่นอนเลยกิจกรรมนี้นะครับแน่นอนเลยกิจกรรมนี้ที่ทุกคนต้องการก็คือตราเทวดา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวผมมีเพชรอยู่ประมาณสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องอ่าน้องบีมด้วยนะครับที่ให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับก็มีเพชรอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับเดี๋ยวมาดูว่านะครับกิจกรรมนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาเริ่มต้นดูที่ของรางวัลกันก่อนนะครับของรางวัลก็มีประมาณนี้เลยที่เราต้องการนะก็จะน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับตราเทวดานะครับผมคุ้มไหมนะครับที่จะใช้เพชรในการลงกับกิจกรรมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับผมอ่าก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีของรางวัลพวกนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะสำหรับของกิจของกิจกรรมนะครับก็ไม่น่ามีอะไรสนใจมากนะครับก็ส่วนพวกกล่องอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็มีวงแหวนสีส้มนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับกระดูกแดงก็ผมยังมองว่าเฉยๆนะนะครับสำหรับเรื่องกล่องหีบอุปกรณ์นะครับก็มันเป็นกล่องหีบอุปกรณ์ชั้นยอดธรรมดาเนาะก็อาจจะได้สีทองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่มันก็ยังไม่ดีเท่าเท่ากล่องอากิจกรรมที่ผ่านมานะครับสำหรับลานดอกไม้ไฟที่มันมีโอกาสได้อ่าอุปกรณ์ระดับตำนานนะครับอุปกรณ์ระดับตำนานเนี่ยดีดีมากๆนะแต่แต่ในกิจกรรมนี้ไม่มีนะครับกิจกรรมนี้ไม่มีอุปกรณ์ระดับตำนานนะครับก็น่าจะอันนี้น่าจะสำคัญสุดแล้วนะครับน่าจะดีสุดแล้วสำหรับคุ้มไหมนะครับเดี๋ยวผมมากดให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ถ้าเราใช้เพชรไปเนี่ยนะครับสมมุติเราใช้เพชรเพชรไปหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้แต้มมาตรงนี้สิบแต้มนะครับก็คือสิบ สิบเพชรที่เราใช้ไปนะครับเท่ากับเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับสิบเพชรเท่ากับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะได้ สองร้อยเค นะครับก็ต้องใช้เพชรประมาณหนึ่งล้านนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาตรงนี้ผมมองว่าไม่ไม่น่าคุ้มนะนะครับไม่น่าคุ้มนะครับไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะครับก็ใครอยากได้ตานี้นะครับหมดประมาณเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกว่าตอนที่ผม stream คนดูก็แนะนำมานะครับคนดูก็ที่กดไปจน max แล้วแล้วก็ผมที่กดไปแล้วก็หมดเพชรไปประมาณจาก ไอ ดี เด็ก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมกดไปแล้วก็จะประมาณ สองหมื่นแปดพัน หรือ สองหมื่นเก้าพัน หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ไม่ได้เท่าไหร่นะผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับในการเหมาหมดกระดานเนี่ยนะครับเก้าช่องแต่มันมีโอกาสบางคนนะครับผมเข้าไปดูในเพจมาแล้วบางคนก็หนึ่งช่องก็ได้บางคนก็ได้สองช่องก็มีนะครับผมก็มาแล้วแต่ดวงของทุกคนเนาะถ้าใครดวงดีก็อาจจะเปิดแค่ไม่กี่ช่องแล้วก็อาจจะได้เลยอาจจะไม่ต้องเปิดครบเก้าช่องก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า สองหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ยสามารถเปิดได้ครบเก้าช่องหรือเปล่าหรือว่าเราจะดวงดีนะครับได้ก่อนที่จะถึงเก้าช่องโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนเลยสำหรับการการจะตัวอย่างบอกรางวัลเนี่ยเราเราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ไอ้ตัวเนี้ยเราดูแถวข้างบนนะอันนี้ก็คือเรา reset มาจนได้ตัวนี้แล้วนะก็แล้วแต่ดวงทุกคนนะครับบางบางคนก็เปิด สองสาม รอบแล้วก็ได้เลยบางคนก็อาจจะขึ้นมาตั้งแต่รอบแรกเลยก็ได้นะครับหรือคนไหนที่ยังไม่ได้ก็ลอง reset ตรงนี้ดูนะครับตรงเนี้ยนะครับลอง reset ตรงนี้ดูข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ใครที่เจอตราเทวดาแล้วนะครับก็เอาไว้เลยนะครับก็หยุดตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องสุ่มต่อก็ได้ไม่ต้อง reset ต่อเพื่อที่จะหาเพื่อที่จะหารางวัลที่มันดีกว่านี้นะครับแบบบางคนอาจจะหาแบบว่าเฮ้ยเอาตราเทวดากับอันนี้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยให้มันขึ้นออกมาให้รางวัลมันออกมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเจอตราเทวดาก็หยุดได้เลยนะเพราะว่ามันก็ไม่บางทีบางบางทีมันก็ไม่ได้แบบง่ายนะที่ในการที่จะสุ่มได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มกดไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดูนะครับว่า สองหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับหรือว่า มันจะไม่พอนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกดกันเลยนะเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ่าตรงไหนก่อนดีตรงไหนก่อนดีตรงไหนก่อนดีฮัลโหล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 อ่ะช่องนี้นะครับช่องนี้อ่ะเราเริ่มกันเลยนะฮะโอเค one two three four ไป อุ้ยไม่ได้ทุกคนได้เป็นเงินนะครับได้เป็นเงินโอเคไปต่อกันเลยนะครับอย่าลีลานะฮะอย่าลีลาตีเหล็กให้ตีตอนร้อนตีเหล็กให้ตีตอนร้อนอู้ไม่ได้นะครับทุกคนรอบที่สองไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูรอบที่สามจะได้ไหม นะฮะรอบที่สาม เดี๋ยวนะฮัลโหลหนึ่งสองสามเอาช่อง ผมจะนับจากช่องนี้เป็นช่องหนึ่งนะอันนี้คือช่องเก้านะครับอันนี้คือช่องช่องนี้คือช่องที่สี่นะครับผมจะนับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตามนี้เลยแล้วกันนะครับก็ อ่าอันไหนดีเอา ช่องที่แปดแล้วกันนะช่องที่แปดได้ไหมไปดูกันดูนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นแปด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  แปดเอ้าโอ้ยผมเรียกว่ามันมัน delay มัน delay ทุกคนมัน delay นะครับยังไม่เจอนะครับสามช่องยังไม่เจอโอเคไปกันต่อตีเหล็กให้ตีตอนร้อนนะครับถ้าไม่ร้อนอย่าตีนะฮะไปช่องที่ช่องที่ช่องที่เอากลางไปเลย อู้ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่มา สี่ครั้งแล้วนะ สี่ครั้งแล้วนะ อ๋อมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เพิ่มจำนวนเพชรการใช้เพชรเรื่อยๆนะรอบนี้ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน อ่ะ หนึ่งพัน เลขหนึ่งมาเลขหนึ่งโอ้โหไม่ได้นะครับ สามพัน สามพัน เลขสาม โอ้โหยังไม่ออกทุกคนมันดวงไม่ดีอ่ะทุกคนมันดวงไม่ดีเท่าไหร่ รอบนี้ ห้าพัน โอ้โหเหลือสามช่องทุกคน มันจะดวงซวยขนาดกดเก้าช่องเลยหรือไงวะเนี่ย อารมณ์สุ่มเหมือนเกม Free Fire เลยอ่ะทุกคน เออ อารมณ์เหมือน Free Fire นะ เหมือน Free Fire ใครเคยเล่น Free Fire ใครเคย ใครเคย ดูคลิปที่พวกรีวิวเกม Free Fire เขาเปิดกล่องไหมเกิดเปิดหากล่องปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขารีเขารีเอ้ยเขารีวิวแบบนั้นแล้วแบบมันมีเก้าช่องมันก็จะได้แบบ มันต้องเปิดให้ครบเก้าช่องอะไรถึงจะได้ครับ ตีที่เผลอตีเผลอโอ้ยตีเผลอไม่ได้ทุกคนไอ้เหี้ย สงสัยมันต้องเก้าช่องหรือไงวะเนี่ย ไอ ดี เด็กของผม ไอ ดี หนึ่งผมก็เก้าช่องนะถึงจะได้เนี่ย โอ้โหรอบนี้เจ็ดพันนะทุกคน รอบนี้เจ็ดพันน่ะรอบนี้เจ็ดพันเนี่ยโอ้โหสงสัยจะ เต็มแม็กเลยหรือเปล่าวะเนี่ย นะฮะ อ่า เอาช่องไหนดีทุกคนรอบนี้ผมจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เก้าอะเลขเก้านำโชคนะทุกคนเลขเก้านำโชคเอ้ยแต่ ไอ ดี นั้นน่ะเลขเก้าไม่ออกอะ ไอ ดี เด็กผมอะเลขเก้าไม่ออกอะ เออผมจะสองหรือเก้าดีทุกคนสองหรือเก้า สองหรือเก้าอ่ะเดี๋ยวผมกดสุ่มไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมกดสุ่มแล้วกันมือไหนออกผมจะเอามือไหนจิ้มไม่รู้นะไม่รู้ผมกระดิกนิ้วเอาหนึ่งสองสามเดินเดินเดินเฮ้ยทำใจกดไม่ลงว่ะมันจะช่องไหนวะเนี่ยเอาไป โอ้โหเก้าช่องทุกคนเลขเก้าทำไมผมไม่เอาเลขเก้าวะ โอ้โหทำไมผมไม่เอาเลขเก้า โอ้โหโดนเต็มแม็กเลยทุกคนโอเคเมื่อกี้เรามีสองหมื่นสี่ใช่ไหมสองหมื่นสี่ตอนนี้เหลือเจ็ดพันหนึ่งนะแล้วผมก็รับเพชรไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ได้ไหมเนี่ยทุกคน ได้ไหมอ่ะ โอ้โหขาดขาดเจ็ดสิบห้าเพชรทุกคน เออ เอ้ยสรุปว่าก็ดวงซวยนะครับทุกคนก็กดช่องนี้แหละมันขาดอีกประมาณ มันขาดอีกประมาณ เจ็ดสิบห้าเพชรอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อก็ใบสุดท้ายแล้วนะครับก็ชัวร์ๆอยู่แล้วใบสุดท้ายก็ได้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับก็ได้ตาเทพนะครับผม อ่าก็ สรุปนะครับกิจกรรมนี้ต้องมีเพชรประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะเปิดได้นะครับก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับประมาณเนี้ยนิดๆนะครับก็มันจริงๆมันใช้มากกว่า สองพันห้าร้อย แหละนะครับแต่ว่าพอเราเปิดไปเนี่ยเราได้เพชรตรงนี้คืนมาด้วยนะครับผม อ่าเราได้เพชรตรงนี้คืนมาด้วยนะครับก็หมดไปประมาณ น่าจะไม่เกิน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้แหละนะครับถ้ารวมๆแล้วจริงๆอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผมขี้เกียจกดเครื่องคิดเลขนะครับก็ประมาณเอานะครับแต่ถ้าเรามีประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นิดๆเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ไม่เกิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับก็ได้แล้วเพราะว่ามันได้เพชรคืนมาด้วยนะครับก็จะเปิดครบแล้วก็ได้ตาเทวดาสรุปนะครับผมสรุปให้ฟังว่าใช้เพชรประมาณ สองหมื่นห้าพัน เนี่ย อ่าใช้เพชรประมาณรอบนึงเนี่ยผมตีไป สองหมื่นเก้าพัน เนาะผมตีเต็มๆเนาะตีเผื่อๆหน่อย สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ประมาณเนี้ยถามว่าได้เตได้ตาเทวดาเนี่ยตาหนึ่งเนี่ยคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มนะนะครับถ้าไปเทียบกับการเติมเงินแล้วแบบถ้าเราแบบว่าเก็บเพชรไว้อย่างเงี้ยถ้าเรามีเพชรคนไหนสะสมเพชรได้เก่งๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่า จากที่ผมเคยเติมมานะครับผมเติมกิจกรรมเนี้ยไปสองรอบนะครับกิจกรรมเนี้ยเติมเจ็ดครั้งเจ็ดวันเนี่ยนะครับมันหมดเงินอยู่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน เนี่ยผมมองว่ามันไม่คุ้มนะในการได้ตาเทพมาอันหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ กิจกรรมต่อไปเนี่ยผมคิดว่านะครับไอ้กิจกรรมเนี่ยที่มันเป็นกิจกรรมเนี้ยขึ้นมานะครับก็ผมจะให้ดูนะครับสำหรับตู้ นะครับสำหรับตู้ที่มันขึ้นมากิจกรรมเนี้ย นะครับ อ่าไอ้ตู้เนี้ย ไอ้กิจกรรมเนี้ยนะครับมันสอดคล้องผมคิดว่ามันสอดคล้องกับไอ้กิจกรรมต่อไปนะครับอาจจะกิจกรรมต่อไปเนี่ยอย่างตู้ทุกคนดูตารางตู้ตรงนี้นะผมคิดว่าตู้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตู้ของโคไซซีนะครับก็แล้วก็ไอ้กิจกรรมที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินหรือเปล่าอันนี้ถ้าผมถ้าผมเดาไม่ผิดจะเป็นกิจกรรมเติมเงินแล้วได้แล้วได้ แล้วเติมเงินให้ได้เพชรหนึ่งหมื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเราก็จะได้ตาเทพมาอันนึงนะครับแล้วก็ แล้วก็กิจกรรมต่อไปตรงเนี้ยที่มันจะมีให้ใช้เพชรสองแสนเนี่ยนะครับในข้างต้นเนี้ยมันในในในข้างบนเนี่ยมันก็จะมีใช้เพชรหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้ได้ตาเทพมาหนึ่งอันเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมที่ต่อจากกิจกรรมนี้หรือเปล่าอันนี้ผมเดานะครับผมใช้เป็นการเดานะผมใช้เป็นการแบบว่าผมนำ เรื่องนู้นเรื่องนี้มาไปติดต่อกันเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะผมไม่การันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ ถ้าหลังจบกิจกรรมเนี่ยลองทุกคนลองเก็บเพชรไว้สักประมาณ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมสรุปให้ว่านะครับอ่ากิจกรรมใหม่เนี่ยคุ้มนะครับคุ้มที่จะเอานะครับคุ้มที่จะเอาตาเทพนะครับสำหรับคนที่มีเพชรนะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับก็ได้แล้วหนึ่งตานะครับผมก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยนะครับคุ้มเลยเพราะว่าโอ้โหกว่ากว่าจะได้ตาเทพมาหนึ่งอันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆเลยนะทุกคนกว่าจะหาได้นะครับผมก็ผมสรุปให้ประมาณนี้เลยแล้วกันว่ามันคุ้มนะครับคุ้มอยู่นะครับคุ้มที่จะเล่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องนางเงือกให้ฟังแล้วกันนะครับว่านางเงือกเนี่ยมันน่าใช้ไหมหรือยังไงใช้แล้วต้องทำยังไงต้องเอาไปยืนตรงไหนทำของอะไรใส่อะไรยังไงเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ภายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องนางเงือกเนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปให้ในในคลิปหน้าในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคผมก็จะทำพยายามทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปนางเงือกนะแล้วเดี๋ยวมาฟังการวิเคราะห์จากผมดูว่านางเงือกเนี่ยมันจะไปได้ทางทิศทิศทางไหนควรจะเอามาลงมาแทนตัวอะไรยังไงแล้วก็ทีมควรจัดตัวไหนให้เข้ากับนางเงือกบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งทำให้แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ